ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ผมรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคย โอ้ยเย่ดีครับเกม GTA V กันอีกเช่นเคยนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับก็เป็นเซิร์ฟแนว Serial Roleplay นะครับ 90% นะก็คือเซิร์ฟนี้เลยนะเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับรับสมัครหน่วยงานด้วยนะครับหมอตำรวจแท็กซี่นะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับไม่มี label นะครับเงินเริ่มต้นนะครับก็มีมาให้ประมาณ 1,000 บาทนะครับก็ถือว่าน้อยเลยนะก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเซิร์ฟแนวสวมบทบาทนั่นเองนะครับเซิร์ฟนี้นะครับถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่นนะครับจะต้องขอ whitelist ก่อนนะครับก็ไปขอได้ที่ Discord เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลต่างๆนะครับเช่น IP แฟนเพจนะครับแล้วก็ Discord นะครับไว้ใต้คลิป description คลิปนี้เลยนะฮะเผื่อใครแบบสนใจอยากเข้ามาเล่นนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับโอเคครับเราก็ทำการกด Connect แล้วก็เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟเลยนะครับ ตอนนี้มันก็กำลังรอโหลดเข้าเซิร์ฟอยู่นะครับเพราะว่าพี่มี whitelist แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันในเซิร์ฟเลย let's go ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ภายในเซิร์ฟแล้วนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ทำการ สมัครชื่อนะครับแล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยนะครับพอแต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะนั่งเครื่องบินนะครับเข้าเมืองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยห้ามกดปุ่มอะไรทั้งนั้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องบินตกได้นะครับตกน้ำเลยนะครับห้ามกดปุ่มนะรอจนกว่าเครื่องบินนะครับจะลงพื้นเสร็จนะครับ โอเคอันนี้คือพี่สมัครเสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จแล้วก็กดenter เลยนะครับ นี่การแต่งตัวพี่ก็เดิมๆธรรมดานะครับ <laughs> ชูอะไรนิ้วกลางด้วย โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามบินแล้วนะครับจุดเกิดก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับพอเข้ามานะโอเคปุ่มคำสั่งต่างๆนะครับกด F1 ก็จะเป็นโทรศัพท์นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีโทรศัพท์นะครับ F2 นี่ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับตอนนี้พี่เหลือเงินประมาณ880 บาทนะครับเพราะว่าซื้อรถไปเมื่อกี้นะครับรถเช่านะฮะ แล้วก็กด F3 นะครับก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับหรือว่าท่าทางต่างๆนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะส่วน F5 นะครับก็จะเป็นเมนูส่วนตัวนะครับมีบัตรประชาชนนะครับแล้วก็จะมีอุ้มด้วยนะครับส่วน F6 ก็ไม่มีอะไรนะครับ F7 ก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับส่วน F9 ก็จะเป็นตลาดโลกนะครับ ก็ตามนี้เลยนะแล้วก็กดdelete นะครับจะเป็น scoreboard นะครับหรือว่า ดูรายชื่อผู้เล่นต่างๆนะครับภายในเซิร์ฟนะครับตอนนี้มีผมอยู่แค่คนเดียวนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับถามว่าคนเล่นเยอะไหมนะครับตอนเย็นก็เยอะอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้พี่อัดเป็นช่วงตอนเช้านะ คนเลยแบบยังไม่ตื่นกัน <laughs> นะครับ โอเคจุดซื้อรถนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะกดตัว E นะครับแล้วก็เข้าอันแรกนะครับเมื่อกี้พี่ซื้อไปอันไหนไม่แน่ใจนะครับก็ ได้คันนี้มานะครับนี่เลยเช่ามาเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังนะครับตรงนี้สามารถกดH เปิดท้ายได้นะครับแล้วก็กด E นี่จะเป็นการแอบท้ายรถนะครับประมาณนี้เลย นี่แอบท้ายรถนะครับเอาไว้แบบแอบส่องใครทำความผิดอะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับกดชิป E ก็จะเป็นการเข็นรถนะครับ เอาเดี๋ยวนะ มันซ้ำกันนะครับโอเคก็ขึ้นรถเลยนะครับ ตอนนี้นะครับรถยังไม่สามารถขับได้นะครับก็กดตัว K นะครับเป็นการสตาร์ทรถนะครับ รถก็สตาร์ทเรียบร้อยนะครับกดตัว B เป็นการคาดเข็มขัดนะครับ โอเคจุดต่อไปนะครับอันนี้ก็คือในแผนที่นะครับก็จะมีอาชีพแล้วก็สถานที่ต่างๆนะครับให้ทำมากมายเลยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าจะไปทำอาชีพไหนกันก่อนนะฮะโอเคจุดแรกที่เราจะไปนะครับก็คือร้านค้าตรงนี้นั่นเองนะครับ มาแล้วก็เดี๋ยวไปที่ร้านค้าก่อนนะครับไปซื้อของใช้หรือว่าของกินแล้วก็ซื้อโทรศัพท์ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ โอเคเป็น 7-Eleven นั่นเองนะครับ7-7นะครับโอเคก็กดปลดคาดเข็มขัดรถก่อนนะครับแล้วก็กดตัว K ดับเครื่องยนต์นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันหมดเร็วนะครับ สวัสดีครับโอเคกดตัว E นะครับ ก็จะมีเบอร์เกอร์คิงนะครับ ชิ้นละ10เหรียญนะครับก็กดซื้อเลยนะครับ ขวดน้ำขวดละ15บาทนะครับ เดี๋ยวนะซื้อสัก5ขวดแล้วกันนะครับ โอเคเบอร์เกอร์สัก5ชิ้นนะครับมีอาหารสัตว์ด้วยนะครับแล้วก็กล้องส่องทางไกลนะครับมีดกรีดยางนี่มีดกรีดยางนะครับแล้วก็จะมีพวกขุดทรายเบียร์นะครับเครื่องดื่มชูกำลังโคล่าน้ำผลไม้นะครับ โอ้โหอุปกรณ์ทำงานก็ตามนี้เลยนะถือว่าเยอะเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะซื้ออะไรดีอ่ะมีดกรีดยางแล้วกันนะครับแล้วก็พวกขุดทรายนะครับ เคี้ยวเกี่ยวข้าวเครื่องขุดนะครับ พวกขุดต้นกล้วยนะครับ แล้วก็ขวานตัดลิ้นจี่นะครับมีตะกร้าใส่ทุเรียนด้วยนะครับขวานตัดต้นแอปเปิลนะครับก็ตามนี้เลยนะ โอเคแล้วก็โทรศัพท์นี่ทำไมมันไม่มีอ่ะเดี๋ยวนะต้องไปซื้อที่ไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็ซื้อมาเยอะเลยนะครับดูดิโอ้โหเต็มเลยนะครับแล้วก็จุดต่อไปนะครับร้านค้ารถนั่นเองนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นร้านขายรถมือสองนะครับ ว้าวนี่มันอะไรเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมดูดินะครับขนาดในเมืองนะเนี่ยนะครับโอ้โหต้นไม้เพียบเลยนะครับ ถ้าใครคอมไม่แรงนะครับถือว่าอาจจะมีแหลกกันบ้างอ่ะนะครับบอกเลย โอ้โหต้นไม้อย่างเยอะนะครับสวยงามไปอีกแบบเลยนะแล้วแต่สไตล์บางเซิร์ฟนะครับ โอเคร้านขายรถอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับ ดูก่อนว่าจะซื้อได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าซื้อไม่ได้เนี่ยจะต้องไปทำใบขับขี่ก่อนนะครับ โอเคจุดซื้อรถอยู่ตรงไหนเนี่ย แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะครับอ๋อจะเป็นชุดซ่อมนะครับชุดซ่อมราคาอยู่ที่ประมาณ400นะครับพี่ซื้อสัก5ชุดเลยนะครับมีผ้านะครับน้ำยาล้างรถนะครับ อ๋อจุดซื้อรถนะครับอยู่ตรงเดี๋ยวต้องออกไปดูก่อนดูแผนที่ก่อน ตรงนี้หรือเปล่านี่เลยนะครับตรงนี้นะครับ โอเคก็ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่กาลาดกันนะครับ ไปครับกาลาดก็อยู่ใกล้ๆนะครับ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงกาลาดเรียบร้อยนะครับ เลี้ยวขวาตรงนี้เลยแล้วก็เลี้ยวซ้าย ด้านซ้ายน่าจะเป็นช่องเก็บรถหรือเปล่านะครับนี่เลยนะใช้ด้วยนะครับเก็บรถนะครับ โอเคจุดต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่สถานีตำรวจกันนะครับ ไปดูกันว่าจะตกแต่งประมาณไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็จะไปดูที่โรงพยาบาลนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าสถานีตำรวจเรียบร้อยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะมีที่จอดรถด้วยนะครับสำหรับหน่วยงานนั่นเองนะหรือว่าประชาชนที่มาแจ้งเหตุอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้างบนน่าจะมีสน.2 ชั้นนะครับ ตามนี้เลยนะครับอุ้ยชนเลยเรียบร้อย ไปแล้วก็เดี๋ยวไปที่หน้าโรงพยาบาลกันนะครับ ตอนนี้เรามาถึงหน้าโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลย โอเคก็จะมีร้านค้านะครับแล้วก็มีตู้ปลานะครับ อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลแบบใหม่นะครับประมาณนี้เลย แต่ว่าไม่มีหมอไงนะครับเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับใครสนใจหมอก็อย่าลืมมาสมัครได้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดโต๊ะคราฟนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขับรถไปดูในส่วนของโต๊ะคราฟกันดีกว่าโอเคแล้วก็ mark ไว้แล้วไป ซิ่งรถกันไปเลย โอเคตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายเลยนะครับ แล้วก็ลงจากรถนะครับ โอเคแล้วก็ทำการกด E เลยนะครับ โอเคแล้วก็ดูก่อน อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับว่าใช่จุดคราฟหรือเปล่านะครับ ก็มันจะเป็นรูปประมาณแบบนี้นะครับพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ หรือว่ามันจะอยู่ตรงนี้วะนะพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยมันจะเป็นวงแดงๆนะครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ อ๋อตรงนี้จะเป็นจุดโต๊ะป๊อกเด้งนะครับเผื่อใครสนใจนะโต๊ะป๊อกเด้งก็มีเหมือนกันนะครับ โอเคแล้วก็จุดต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปขุดเหมืองดีไหมนะครับไปขุดเหมืองดีกว่านะครับ ไปแล้วก็เดี๋ยวซิ่งรถกันออกไปที่นอกตัวเมืองเลย let's go ทางนี้เลย ก่อนที่เราจะไปขุดเหมืองนะครับเดี๋ยวเราไปเสี่ยงดวงกันก่อนดีไหม นะครับไป เล่นป๊อกเด้งกันก่อนนะครับไม่รู้ว่าเข้าทางไหนน่าจะเข้าทางนี้นะครับ ใช่ด้วยนะครับประตูเปิดเร็ว โอเค ผมเห็นโต๊ะป๊อกเด้งแล้วนะครับอยู่ข้างหน้าเลย นี่นะครับก็กด E นะครับก็สามารถ ลงเดิมพันได้นะครับเดี๋ยวพี่จะลงไว้ประมาณเท่าไหร่เดียวสูงสุดนี้ประมาณ 30,000 นะครับมีลง 30,000 เลยนะครับ นี่รอบเดียว มาเดิมพันละนะครับรอ3 2 1โอเคแจกไพ่ครับ ยังไงอ่ะ จั่วไพ่เพิ่มนะครับ เอาบอดเฉยโอ้ my god โอ้ยคุณเสียชิปโอ้ยเสียเงินโอ้จะเป็นลม <laughs> โอเคไม่เล่นละโอเคจบเกมเลยนะครับเสียไปตั้ง 30,000 นะครับ อะไรวะเนี่ย ไม่เล่นละครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ขับมาอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นจุดรวมอาชีพต่างๆนะครับตกใจนะครับนึกว่าผู้เล่นอื่นนะครับอ๋อเป็น NPC นะครับ สวัสดีครับคุณลุงครับโอเคดูเหมือนว่าน่าจะเป็นคนชาวสวนนะครับดูแลแถวนี้นะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่กันตรงนี้นะครับก็จะมีให้ทำอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ โอเคกด E นะครับก็เป็นการเก็บกระหล่ำนะฮะเมื่อกี้เราซื้อพลั่วขุดมาแล้วนะครับก็สามารถขุดได้นะครับ นี่ได้ผักกาดนะครับมา2ชิ้นนะครับ นี่เลยนะผักกาดนะครับก็ตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวพี่เก็บให้ได้เยอะๆเลยนะฮะ ตอนนี้ได้มาเท่าไหร่เนี่ยประมาณ16ชิ้นนะครับเก็บได้สูงสุดประมาณ50ชิ้นนะครับ โอเคจุด process นะครับเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าอยู่ตรงไหนนะครับ คือแบบว่าไอคอนบน map นะครับเยอะมากเลยนะไม่รู้ว่าจุด process อยู่ตรงไหนนะครับหรือว่าข้างหน้าวะเดี๋ยวพี่เดินไปดูก่อน อ๋อตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้เป็นเก็บข้าวโพดนะครับ คิดว่าไอคอนมันน่าจะเหมือนกันนะ แต่ไม่แน่ใจอยู่ตรงไหน โอเคก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านขายรถแล้วนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะก็กดตัว E ตรงไหนเนี่ยข้างในใช่ไหม โอเคเขาบอกว่าไม่มีใบอนุญาตขับรถนะครับจึงไม่สามารถที่จะซื้อรถได้นะครับตามที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ โอเคครับก็ไปประกับเซิร์ฟแนว Serial Roleplay เซิร์ฟนี้นะครับก็ฝากด้วยกันนะสำหรับใครที่สนใจอยากเข้ามาเล่นนะครับหรือว่าสมัครหน่วยงานต่างๆนะครับก็ไปสมัครได้ที่ Discord เลยนะครับแล้วก็มี whitelist ด้วยนะอย่าลืมขอ whitelist ได้ที่ Discord นะครับก็ตามนั้นเลยนะครับ โอเคครับหากใครชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับโอเคครับแล้วเจอกันข้างหน้าตามดูบ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก